จ้ะ มาดูนะคะ พี่อ้อเข้ามาดูใกล้ๆนะคะ เนี่ยก็คือเม็ดขี้แมงวันนะคะ ตรงเนี้ย จะพาออกให้หมดเลย ไม่ให้เหลือนะคะ หน้าเราจะได้เกลี้ยงเกลา สวยงาม เจ็บไหมคะพี่ติ๊กโหน่ง
ไม่เจ็บครับ
เออ ไม่เจ็บค่ะ สุดยอดเลย เห็นไหมคะ
หนักๆ
เนาะ เนี่ยเห็นไหมคะ ทำแล้วผิวจะได้สวย ให้มาให้ครูกุ๊กเอาออกให้นะคะ ขอรับรองว่าเป๊ะเวอร์ทุกคนนะคะ ผิวจะได้สวยนะคะ เราต้องอดทนก่อนในช่วงนี้นะคะ ว่าผิวของเราจะยังไงนะคะ อดทนยังไงนะคะ อดทนในที่นี้ก็คือ อดทนเพื่อที่จะให้ตัวเองน่ะ หน้าดูเกลี้ยงดูสวยงามนะคะ ทุกขั้นตอนนะคะ เราใส่น้ำเกลือ เพื่อเป็นการยับยั้งแบคทีเรีย แล้วก็ช่วยให้ในการรักษาแผลนะคะ ตรงนี้มาดูพี่อ้อนะคะ เช็ดออกนะคะ เห็นไหม เกลี้ยงเลยไหมคะ เกลี้ยงเลยไหมคะพี่อ้อ เห็นไหม หายเลยนะคะ เห็นไหมคะ สุดยอดเลยนะคะ เพียง